หนุ่มตี๋ธนพลออร่าพุ่งไม่ไหวฉายเดี่ยวแจกความสดใสเดือนแห่งความรัก พร้อมกับส้มห้าโลให้พี่ๆสีสันบันเทิงเติมวิตซี แถมอ้อนขอกำลังใจฝากตัวละครสองเรื่องสองรสทั้งแสนรักในบทรณกรน้องชายคนเล็กของตระกูล ซึ่งเรื่องนี้ซีนใหญ่ซีนอลังเพียบ และยังมีอีกหนึ่งผลงานที่เป็นกระแสสุดๆ กับซีรีส์ Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรัก หลังปล่อย pilot ก็ทำเอาแม่ๆตื่นเต้นรอดูไม่ไหว งานนี้หนุ่มตี๋ขอมาเล่าโมเมนต์ที่ได้เข้าคู่กับหนุ่มมาสุให้ได้ฟินกันก่อนใครเลยค่ะ
เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะครับ ก็ขอให้ความรักสมหวังความปรารถนาทุกๆคนเลยนะครับ คือแม่ๆบอกว่าช็อกไปเลยตี๋ยังไม่เคยเล่นแบบว่าแนบชิดขนาดนี้ ได้มาเจอกับพี่มาสู่ครั้งแรก เคมีเราจะเข้ากันหรือเปล่านะ แต่สุดท้ายพอเข้าซีนด้วยกันนะครับ มันมีเคมีบางอย่างที่เฮ้ยพี่เขาแบบมีความรักความจริงใจในแบบที่ตัวละครเป็นได้ แสนรักอันนี้อยากให้ทุกคนติดตามมากจริง เรื่องนี้แต่งงานกันฉ่ำตี๋รับบทเป็นรณกรนะครับ ซึ่งเป็นน้องคนเล็กที่สุดของบ้านเลย จะมีความแบบเอ่อโดน spoil เป็นลูกรักป๋าฝากรณกรแล้วก็น้องสายลมไว้ด้วยนะครับ